สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ โดยการเขียนเป็นสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเรียนมาแล้วนะคะว่าการเปรียบเทียบจำนวนนั้นจะมีมากกว่า น้อยกว่าเท่ากับนะคะ คราวนี้เราจะมาเขียนเป็นสัญลักษณ์นะคะ ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ สำหรับคำแรกนะคะคำว่ามากกว่านะคะ เราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ยังไงนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ คุณครูโบนะคะก็จะให้สถานการณ์มานะคะ ว้าว ตัวละครนี้เด็กๆคงจะรู้จักกันดีนะคะ แคทบอยนั่นเองนะคะ มีแคทบอยแล้ว1คนนะคะ โอ้ มีมาอีกนะคะ เป็น2คนนะคะ ต่อไปเราจะมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ลูน่าเกิร์ลนั่นเอง แสดงว่าแคทบอยนั้นมีกี่คนคะ2คน ลูน่าเกิร์ลมีกี่คนคะ1คนนั่นเอง ดังนั้นแคทบอยก็ต้องมากกว่าลูน่าเกิร์ลนะคะ โดยสัญลักษณ์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ทฤษฎีการจำนะคะ ลองให้เด็กๆจำดูนะคะ เอามือขวาค่ะ ขึ้นมานะคะ แล้วยกนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ เป็นแนวนอนนะคะ มือขวานะคะ นี่คือเครื่องหมายมากกว่าค่ะ แล้วเราเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ก็คือจำนวน2แทนแคทบอยนะคะ จำนวน1แทนลูน่าเกิร์ลแล้วเราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าเข้าไป คือตัวนี้ เห็นไหมคะ มาค่ะ เรามาทบทวนกันค่ะ ข้อ1จำนวน4จำนวน3จำนวน4มากกว่าจำนวน3นั่นเอง ต่อไปข้อ2จำนวน8แล้วก็จำนวน5จำนวน8มากกว่าจำนวน5ค่ะ ต่อไปข้อ3นะคะ จำนวน7จำนวน2จำนวน7มากกว่าจำนวน2นั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ มากกว่าห้ามลืมนะคะ เครื่องหมายมากกว่านั้นให้ยกมือขวาขึ้นมา ชูนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะคะ แล้วก็ เป็นแนวนอน นี่คือเครื่องหมายมากกว่านั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปที่เราจะรู้จักกันคือ คำว่าน้อยกว่า เปรียบเทียบได้ว่าน้อยกว่านะคะ คุณครูโบให้สถานการณ์มาคือ ว้าว มีคัพเค้กมานะคะ กี่อันนะ มีคัพเค้กมา1อัน อมยิ้ม 2 อัน ฝั่งคัพเค้กมีแค่ 1 ชิ้น ส่วนอมยิ้มนะคะมี 2 ชิ้นนะคะ ดังนั้นเราจะแทนสัญลักษณ์นะคะ ก่อนอื่นจะแทนสัญลักษณ์เรามาดูเครื่องหมายก่อน เครื่องหมายน้อยกว่านั้นให้เราเอามือซ้ายค่ะ มือซ้ายขึ้นมานะคะ นิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะคะ แนวนอนค่ะ นี่ค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ นะคะครูโบจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ แทนคัพเค้กก็คือ 1 นะคะ ส่วน 2จำนวน 2 แทนอมยิ้มนะคะ คือ 2 แล้วก็ 1 น้อยกว่า 2 นั่นเองค่ะ เรามาทบทวนกันค่ะ ข้อ 1จำนวน 1 กับจำนวน 3จำนวน 1 นั้นอะไรกว่าจำนวน 3 คะ น้อยกว่าจำนวน 3 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปข้อ 2 นะคะ จำนวน 4 แล้วก็จำนวน 8 จำนวน 4 ยังไงกับจำนวน 8 คะจำนวน 4 น้อยกว่าจำนวน 8 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ จำนวน 3 แล้วก็จำนวน 5 จำนวน 3 น้อยกว่าจำนวน 5 นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ทุกคนเราจะเปรียบเทียบคือจำนวนตัวข้างหน้านะคะ เราจะยึดตัวข้างหน้าเป็นหลักนะคะ ค่ะต่อไป คำว่าเท่ากับนั่นเองนะคะ เราจะมาดูกัน มีไข่ไก่แล้ว1ฟอง 2 ฟองแล้ว 3 ฟอง 4 ฟองนะคะ มีไข่ไก่อยู่ 4 ฟองค่ะทุกคน แล้วก็มีไข่เป็ด กี่ฟองนะ ไข่เป็ดก็มีทั้งหมด 4 ฟองค่ะ มีใครทราบหรือเปล่าว่าเครื่องหมายเท่ากับเขียนยังไง ถูกต้องค่ะ เครื่องหมายเท่ากับจะขีดเป็นเส้นตรงนะคะ แต่เป็นแนวนอนนะคะ 2 เส้นนี่แต่ไม่ขนานกันนะคะ ดูสิว่าจะถูกไหม เก่งมากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็จะได้จำนวน 4 เท่ากับจำนวน 4 นั่นเองค่ะ เรามาทบทวนกันนะคะ ข้อ 1 4 กับ 4 เป็นยังไงกันคะจำนวน 4 กับจำนวน 4 เท่ากันนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 2 จำนวน 8 กับจำนวน 8 เท่ากันค่ะ จำนวน 3 โอ้ไม่ใช่จำนวน 3 นะคะ ข้อ 3 นะคะ 0 นะคะ กับ 0 เป็นยังไงกันคะ เท่ากับนั่นเองนะคะ ค่ะ คราวนี้นะคะ หลังจากที่เสร็จแล้วคุณครูก็มีงานให้พวกเราทำนะคะ โดยให้เขียนใส่ในสมุดวิชาสมุดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้ทุกคนนะคะ เขียนวันที่ แล้วก็เขียนหัวข้อ แล้วเขียนข้อ 1 ถึงข้อ 10 นะคะ ซึ่งยกตัวอย่างข้อ 1 นะคะ ก็คือจำนวน 5 กับจำนวน 4 นะคะ ให้พวกเรานะคะ ใส่สัญลักษณ์แทนลงไปนะคะว่าจำนวน 5 นั้นกับจำนวน 4จำนวน 5 อะไรกว่าจำนวน 4 คะมากกว่าก็เขียนเครื่องหมายมากกว่าลงไปค่ะ ให้เขียนเป็นเครื่องหมายนะคะ แล้วอย่าลืมบรรทัดสุดท้าย เขียนชื่อนามสกุลตัวเองมาด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้ สัญลักษณ์นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมส่งงานกันนะคะ บ๊ายบาย